สวัสดีครับทุกคน ผมฮาร์ทวันนี้ผมจะมารีวิวฮึบโอ้โห ผล diamond กันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวผล diamond กัน ผมบอกเลยนะครับทุกคนผล diamond เป็นผลที่ดูดีและสง่างามมาก เป็นผลที่เฟี้ยวฟ้าวกระเทียมดองโหทุกคนดูสิ เท่จังเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าผล diamond มีความสามารถอะไรบ้าง ผล diamond มี skill ทั้งหมด สี่ skill นะครับทุกคน ซึ่งจะมี สอง skill ที่เราจะสามารถใช้ได้เลย ก็คือ skill Z และ skill X เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า skill เป็นยังไงบ้าง skill แรกนะครับทุกคน skill แรก skill Z นะครับ ใช้ค่า Mastery หนึ่ง ชื่อว่า Encrush นะครับทุกคนทำการกด skill Z เลยนะครับ พอเรากด skill Z ใช่ไหมครับทุกคน มันจะเป็นการเคลือบ มันจะทำการเปลี่ยนร่างกายของเราให้กลายเป็นเพชรนะครับทุกคน ดูดิ โอ้เฟี้ยวฟ้าวกระเทียมดอง ผมขอบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ทำการกด skill Z ก่อน เอาง่ายคือถ้าหากเราไม่ไม่เป็น diamond ไม่ไม่เป็นร่างเพชรก่อน skill อื่นจะไม่สามารถใช้ได้นะครับทุกคน ซึ่งถ้าหากเราจะใช้พลัง diamond ได้ เราต้องเปิดร่าง diamond ก่อนนะครับทุกคน ถึงจะใช้ skill อื่นได้ พอเราเคลือบเกราะ diamond ใช่ไหมครับทุกคน ถ้าหากศัตรูตัวไหนมาโจมตีใส่เรา damage ที่เราจะได้รับ damage ในการโจมตีที่เราจะได้รับ มันจะเบาลงนะครับทุกคน ก็เหมือนเราเราหุ้มเกราะอะดูดูดู ถ้าหากผมไม่เคลือบเกราะ diamond นะ อ่ะให้มันตีผม damage ประมาณ damage ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า เลยนะครับทุกคน และถ้าหากผมหุ้มเกราะ diamond นะ ดู ผมให้มันตีนะ อุ้ย damage เหลือ สามร้อยสิบเก้า เลยนะครับทุกคน ถือว่าลดไปเยอะนะ อุ้ย damage ที่เราจะได้รับมันเบาลงเลยนะครับทุกคน แต่ก็ดีอ่ะ อุ้ยสุดยอดไปเลย skill ต่อไปนะครับทุกคน skill X ใช้ค่า Mastery หนึ่ง ชื่อว่า Beaming Tackle เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ชี้ไปหาศัตรูนะครับทุกคน แล้วกด skill X ใส่เลย หุยมันจะเป็นการพุ่งไปหาศัตรูนะครับทุกคน และทำ damage หุย damage สองพันหกร้อย เลยว่ะฮึบ หุยใช้ได้ใช้ได้ และดูเหมือนว่า skill X นี้จะสามารถโจมตีได้แค่ตัวเดียวนะครับทุกคน ดูดู skill X ไม่สามารถโจมตีเป็นวงกว้างได้นะครับทุกคน ดูดู เห็นป่ะ มันจะโดนแค่ตัวเดียวอ่ะ มันโดนได้แค่ตัวเดียวนะครับทุกคน skill ต่อไป skill C ใช้ค่า Mastery แปดสิบ ชื่อว่า Diamond Hail เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ชี้ไปหาศัตรูนะครับทุกคน แล้วกด skill C ค้าง ดู อุ้ย มันเป็นการปล่อย ปล่อยสะเก็ด diamond ใส่ศัตรูนะครับทุกคน อุ้ย damage ในการโจมตีก็ถือว่าแรงนะครับ โห ทุกคนครับ damage สี่พันสองร้อย เลยนะครับทุกคน มานี่มานี่ดิมานี่ดิ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่ามันสามารถโจมตีได้ไกลแค่ไหน อยู่ตรงนี้นะ ชี้ไปหาศัตรู ชี้ไปหาศัตรูแล้วยิงเลย อุ้ยทุกคน ดูเหมือนว่ามันจะยิงไกลมากเลยนะครับทุกคน สุดยอด skill ต่อไป skill V skill Ultimate ใช้ค่า Mastery หนึ่งร้อยสิบ ชื่อว่า Solar Flare ถ้าอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน ให้เราทำการไปยืนใกล้ๆศัตรูนะครับทุกคน แล้วก็ทำการกด skill V เลย อุ้ยเหมือนเหมือนเป็นการอ่าปล่อยลำแสง diamond ออกมานะครับทุกคน และ damage ในการโจมตีก็ สามพัน กว่าเลย พอศัตรูโดนใช่ไหมครับทุกคน ศัตรูก็จะถอยห่างนะครับ เอามาเอามา แล้วมันโจมตีเป็นวงกว้างด้วย หุย กระเด็นเลยเอาตกตกเหวไปแล้วผมว่าผลไดมอนด์ก็เป็นผลหนึ่งที่ดีนะดูดิเพราะว่าศัตรูมันโจมตีเราเบาลงเบาลงจริงเหรอวะ <laughs> เออมันมันเบาลงอ่ะมันเบาลงแต่ว่าอย่าอย่าอย่าให้อย่าให้มันโจมตีเยอะแล้วกันถ้าหากเจอตัวที่มันแบบโจมตีแรงกว่าเนี่ยก็อาจจะอาจจะตุยได้การหุ้มเกาะไดมอนด์อ่ะก็เหมือนเราหุ้มหาคีไปด้วยหาคีเกาะอ่ะ <laughs> หาคีเกาะชั้นสองหาคีเกาะชั้นสองเว้ยเอาว่ะถือว่าเป็นผลหนึ่งที่ก็ก็สวยนะดูดิอืมโอเคครับทุกคนถ้าหากผมรีวิวผิดพลาดอะไรตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนสามารถบอกและติกันได้นะการรีวิวก็มีเพียงแค่นี้แหละขอบคุณมากๆครับทุกคนที่ดูจนจบบ๊ายบายเฮ้